สวัสดีครับ วันนี้หวังว่าทุกคนจะต้อนรับความรู้ที่เราจะนำมาฝากกัน ในโลกของเราเนี่ยหลายครั้งเราถูกสอนให้มองสถานการณ์ต่างๆ ด้วยกรอบความคิดแบบชนะแพ้หรือ win lose ครับ เราเชื่อว่าถ้ามีคนชนะ ก็ต้องมีคนแพ้ หรือไม่ก็ต้องเป็นแบบแพ้แพ้ที่ไม่มีใครได้อะไรเลย ความคิดแบบนี้ทำให้เรามองชีวิตเป็นการแข่งขันที่ต้องต่อสู้ เพื่อให้ได้มา ซึ่งสุดท้ายแล้วก็สร้างแต่ความขัดแย้งและความเหนื่อยล้า วันนี้ผมจะชวนทุกคนมาทำความเข้าใจกับกรอบความคิดที่ทรงพลังที่สุด ในการสร้างความสัมพันธ์และความสำเร็จ นั่นคือการคิดแบบ Win-Win ครับ เราจะมาดูกันว่า การที่เราค้นพบทางเลือกที่ 3 ที่เป็นประโยชน์กับทุกฝ่าย ไม่ใช่เป็นเพียงการประนีประนอมครับ แต่มันคือการยกระดับชีวิต การทำงานและความสัมพันธ์ของเรา ให้ก้าวไปสู่จุดสูงสุดได้อย่างไรครับ กรอบความคิดแบบ win lose มักจะนำมาซึ่งปัญหาในระยะยาวครับ เพราะมันสร้างความขัดแย้งและความไม่ไว้วางใจ Win lose ฉันต้องชนะ คนที่ยึดติดกับความคิดนี้มักจะใช้การข่มขู่อำนาจ หรือการเป็นคนตามใจคนอื่น เพียงเพื่อให้ตัวเองได้ในสิ่งที่ต้องการในท้ายที่สุด ความสัมพันธ์แบบนี้จะทำให้ฝ่ายที่แพ้ รู้สึกคับแค้นใจและพร้อมที่จะเอาคืน Lose win คือการยอมเสียสละความต้องการของตัวเอง เพื่อเอาใจคนอื่น หรือเพื่อหลีกเลี่ยงความขัดแย้ง คนแบบนี้มักจะเป็น people pleaser ที่จะเก็บความรู้สึกไม่พอใจไว้ข้างในจนระเบิดออกมาในที่สุด Lose lose คือการที่ทั้งสองฝ่ายไม่ยอมกัน และเลือกที่จะทำลายความสัมพันธ์หรือสถานการณ์นั้นไปเลย การคิดแบบ Win-Win ไม่ใช่การพยายามหาจุดกึ่งกลางของสองฝ่ายครับ แต่คือการมองหาทางเลือกที่ 3 ที่ทั้งสองฝ่ายรู้สึกว่าได้รับประโยชน์อย่างเต็มที่ และรู้สึกดีกับผลลัพธ์นั้น การจะเปลี่ยนความคิดไปสู่ Win-Win ต้องอาศัยหลักการ 3 ข้อนี้ครับ 1. โฟกัสไปที่ความต้องการที่แท้จริง บ่อยครั้งที่เราติดอยู่กับวิธีการที่เราต้องการ แต่เรามักจะลืมความต้องการที่อยู่เบื้องหลังนั้น วิธีปฏิบัติ เมื่อเกิดความขัดแย้ง จงอย่าทะเลาะกันที่วิธีการครับ แต่ให้ถามว่าอะไรคือสิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับคุณในเรื่องนี้ การเข้าใจความต้องการที่ซ่อนอยู่ของอีกฝ่าย จะนำไปสู่ทางออกใหม่ๆ 2. สร้างทางเลือกที่หลากหลาย อย่าจำกัดตัวเองอยู่แค่ 2 ทางเลือกครับ จงสมมุติว่ามีทางเลือกที่ 3 4 หรือ 5 ที่ยังไม่ถูกค้นพบ วิธีปฏิบัติ ให้ทั้งสองฝ่ายระดมสมองเสนอทางเลือกออกมาให้มากที่สุด โดยไม่มีการตัดสินในช่วงแรก แล้วค่อยนำมาวิเคราะห์ภายหลัง 3. มองความสัมพันธ์เป็นสินทรัพย์ การคิดแบบ Win-Win จะเกิดขึ้นได้ ก็ต่อเมื่อคุณให้ความสำคัญกับความสัมพันธ์มากกว่า การได้มาซึ่งชัยชนะในครั้งนี้ วิธีปฏิบัติ จงแสดงให้เห็นว่าคุณเคารพและให้คุณค่ากับคนรัก คู่ค้าหรือเพื่อนร่วมงานของคุณ การสร้างความไว้วางใจเป็นรากฐานสำคัญของการหาทางออกร่วมกัน 3. นำ Win-Win ไปใช้ในชีวิตประจำวันครับ การคิดแบบ Win-Win สามารถนำไปใช้ได้ในทุกสถานการณ์ ในความสัมพันธ์ ปัญหา คู่รักทะเลาะกันเรื่องวันหยุด คนหนึ่งอยากไปทะเล อีกคนหนึ่งอยากไปภูเขา Win-Win ค้นพบทางเลือกที่ 3 คือไปเที่ยวทะเลช่วงวันหยุดนี้ แต่ให้วางแผนจองทริปไปภูเขาสำหรับวันหยุดยาวครั้งถัดไปทันที ต่างฝ่ายต่างได้สิ่งที่ต้องการ เพียงแต่สลับช่วงเวลา ในที่ทำงาน ปัญหา พนักงานคนหนึ่งอยากทำงานที่บ้านหรือ work from home แต่อีกคนก็อยากให้เข้าออฟฟิศ Win-Win กำหนดกฎร่วมกันคือ เข้าออฟฟิศในวันที่ต้องมีการประชุมสำคัญหรือต้องระดมสมอง แต่ให้ work from home ได้ในวันที่ต้องทำงานที่ต้องใช้สมาธิสูง และมีประสิทธิภาพสูง ยืดหยุ่นตามประเภทของงาน ไม่ใช่ตามความชอบ การคิดแบบ Win-Win คือการปลดปล่อยเราจากความคิดที่จำกัดครับ มันสอนให้เรารู้ว่าชีวิตไม่ได้มีแค่2ทางเลือกเสมอไป แต่มีทางเลือกที่ 3 ที่สร้างสรรค์และเป็นประโยชน์กับทุกฝ่าย รอให้เราค้นพบอยู่ เมื่อคุณเปลี่ยนวิธีคิดเป็น Win-Win แล้ว คุณจะพบว่าความสัมพันธ์ของคุณจะแข็งแรงขึ้น ความขัดแย้งจะลดลง และคุณจะกลายเป็นคนที่แก้ปัญหาได้อย่างฉลาดที่สุดคนหนึ่งครับ สำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับ หวังว่าทุกคนจะได้แง่คิดดีๆ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้าครับ สวัสดีครับ